ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพิเศษ ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี และลาวกาชาดของมาดามยู วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด หนึ่งกับ เก้า จอ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง เน้น หนึ่งสี่ หนึ่งหก เจาะ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เน้น เก้าสอง เก้าหก ชุด สาม ตัว เจ็ดหนึ่งเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ